สวัสดีค่ะ ช่องมุกมิลค์ สตอรี่นะคะ แล้วก็สวัสดี FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ ไป คุมงานนะคะ ไปดูงานเตรียมความพร้อมนะคะ ที่ฟินคลับนะคะทุกคน ก็ พรุ่งนี้นะคะ 24 25 นะคะฟินคลับจะเปิดนะคะ แต่เป็นการเปิดทดลองระบบนะคะทุกคน แล้วก็บอสจะทำเป็น EP 44 ด้วยนะคะ ทุกคนก็เข้าไปซื้อบัตรนะคะ 129 บาทนะคะ สนับสนุนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ ก็ พรุ่งนี้ก็นะคะ ร้านก็น่าจะเปิดประมาณ2 ทุ่มหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคน เนาะ ก็ ช่วงนี้นะคะก็มีหนุ่มหล่อๆหลายคนเลยนะคะทุกคนใครใกล้ๆก็ไปใช้บริการน้องๆได้นะคะที่ฟินคลับนะคะ ก็พรุ่งนี้นะคะก็จะมีน้องสกายนะคะ น้องสแตม นะคะ น้องก้องวายุ น้องอาร์ต น้องชอปเปอร์นะคะ จะไป ทำการร้องเพลงที่นั่นด้วยนะคะ ไปแสดงที่นั่นด้วยนะคะ พรุ่งนี้คนก็คงจะเยอะมากเลยนะคะที่ฟินคลับนะคะ ก็จะมีน่าจะมีกัลยาณมิตรทั้งหลายนะคะของบอสบิ๊กก็น่าจะไปใช้บริการกันนะคะทุกคน ก็พรุ่งนี้ลองระบบไฟค่ะ ลองระบบต่างๆนะคะ แล้วก็วันนี้เห็นคลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เจอคน ไปป่วนนะคะ เจอคนไปป่วนนะคะ บอสก็บอกว่าโอ้ยจะไปดูนายกนายขอก็ไปดู นะคะ มาเบิ่งอะทำนองว่ามาเบิ่งอะไรฉันอะไรประมาณเนี้ยนะคะทุกคน แล้วก็มีคำคำหนึ่งนะคะ ที่บอสพูดออกมานะคะว่า ค่ายอุบาท นะคะ คนที่พิมพ์สงสัยน่าจะพิมพ์คำว่าค่ายอุบาทหรือเปล่า เออ อุบาทยังไงคะ ค่ายอุบาทค่ายอุบาทพาศิลปินไปต่างประเทศกันแล้วนะคะ เออ ไปยุโรปนะคะเออศิลปินของโตเกียวมิวสิกไปไต้หวันไปยุโรปมาแล้วนะคะ ทั้งฟินแลนด์ทั้งเยอรมัน แล้วเดี๋ยวประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ไปอังกฤษอีกนะคะ เอออุบาทแบบไหนล่ะคะ ส่งศิลปินไปเมืองนอกได้นะคะ น้องยูริอยู่มาไม่ถึงปีเลย น้องยูริก็จะได้ไปอังกฤษแล้วอะ่ะ เออ น้องเจนนี่น้องก้องก็จะได้ไปรอบสองรอบสามรอบสี่แล้วนะคะ เมืองนอกเนี่ยค่ะ นะคะ งวดนี้ก็ได้น้องแม็กซ์ลันน้องอาร์ตเป็นแดนเซอร์ ก็ได้ไปอีกแล้วนะคะ อุบาทเหรอคะเนี่ยฮะคนที่พิมพ์ คนที่เข้าไปป่วนบอสนะคะ นะ แล้วเขาก็พาทีมงานค่ายโตเกียวทั้งหมดนะคะเหมาลำไป เวียดนามมาแล้วค่ะ ไปทั้งองค์กรเลยค่ะอุบาทไหมคะ เนาะ นี่แหละค่ะคนเราอะนะคะ คิดเชิงบวกไม่เป็นแล้วก็ คุณทั้งหลายนะคะที่เอาประเภทคิดลบพิมพ์เข้าไปป่วนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มองความเป็นศีลธรรมบ้างสิคะเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้คุณเลยนะคะบอสบิ๊กอะค่ะ แล้ว คุณไม่รู้จักเขาคุณก็ไปว่าเขาอย่างงู้นอย่างนี้ ค่ายอุบาทโอ้ยเนาะ ปากคุณนะอุบาท เนาะ ก็ เดี๋ยวแอดจะเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะคลิปที่บอสบิ๊กนะคะ ที่ ตอบโต้กับพวกที่มาป่วนนะคะทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวไปชมคลิปของบอสกันนะคะทุกคน
ไปเพิ่มเอ็นเกจแน่ คนเบิ่งแหงหน่อยอยู่หนา ไปเพิ่มเอ็นเกจแน่ อีกมักผู้ใดเธอมักนายก่อนายขอเธอก็ไปเพิ่มนายก่อซา เธอมักคนผู้นี้ก็เข้าไปเบิ้งก็เข้าไป ให้เอ็นเกจเขาซา เดี๋ยวเบิ้งยอดไลค์ยอดแชร์ไปถือตัวนึงอย่างนี้ คันว่าเรื่อง ฉันก็ไม่มีคนเบิ้งดอก ฉันบ่ปล่อยฉันน่ะ สภาพ เอา คือว่าสิบอศูนย์ โตเกียวจงเจริญโตเกียวจงเจริญพาไปกินส้มตำปูปลาร้าปูปลาร้าปูปลาร้า เพลงปลาไหลปะนะ เราจะพาโตเกียวไปกินส้มตำปูปลาร้า <coughs> ค่ายอุบาทพนะ เขาก็ได้พาศิลปินเขาไปเมืองนอกเมืองนาอยู่นะ ไปทำงานแบบถูกต้องตามกฎหมาย <laughs> คนที่ไปเมืองนอกไปร้องเพลงไม่ถูกต้องตามกฎหมายก็ระวังตำรวจจับด้วยนะ <laughs> ตม.จับคอ <laughs> ระวังด้วย แต่ขออภัยว่าคอนเสิร์ตโตเกียว in ยุโรปตำรวจไม่จับเพราะว่าเรามีใบอนุญาตทำการแสดงคอนเสิร์ตนะจ้าจากผู้จัดที่มีใบอนุญาตทางยุโรปจ้า <laughs> จะสร้างมาพี่น้อง จะสร้างแต่ว่าเขาสร้างโอ้ยระวังสายนะ
เป็นไงคะทุกคนฟังบอสบิ๊กพูดแล้วไหมคะ ค่ายอุบาทนะคะ โอ้ย เราจะอุบาทยังไงล่ะคะเขาส่งศิลปินไปเมืองนอกแล้วไปแสดงที่เมืองนอกอ่ะ ก็ไปถูกต้อง ตามกฎหมายด้วยนะคะไปทำงานนะคะวีซ่าผ่านนะคะ ผ่านตม.ได้สบายเลยค่ะวันนั้นนะคะ นี่แหละค่ะ ค่ายคุณภาพค่ายหนึ่งนะคะ เปิดมาประมาณปีกว่าๆนะคะ มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ศิลปินโตเกียวของ ศิลปินโตเกียวมิวสิกอะค่ะ มีแสงทุกคนเลยนะคะ สังเกตไหมคะ มีแสงทุกคนเลยนะคะ น้องเจนนี่ น้องก้องนะคะ แต่ละคนผู้ติดตามเยอะแยะ แดนเซอร์ก็มีผู้ติดตามนะคะ น้องเจนนี่อ่ะ ตอนนี้เป็นไงคะ กำลังจะเตรียมแล้วนะน้องเจนนี่นี่ดูแววจะซื้อรถอีกคันหนึ่งแล้วนะคะ จะสีแดงสีเหลืองสีอะไรก็ว่ากันไปนะคะ น้องเจนนี่ได้บ้านแล้วนะคะ อยู่โตเกียวมิวสิกมาได้บ้าน แล้วก็เดี๋ยวอนาคตก็จะเปลี่ยนรถใหม่ ใช่ไหมคะ ตอนนี้คุณครูชินจังอ่ะ ก็ไปเปิด ทำอาชีพเสริมอีกแล้วนะคะ เปิดร้านอาหาร เปิดร้านชาบูนะคะ เดี๋ยวร้านส้มตำก็จะเปิดเร็วๆนี้เหมือนกันนะคะ ค่ายโตเกียวมิวสิกเสริมใครอีกคะ เสริมพี่เสริมน้อง น้องโกกิค่ะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวนี้ เป็น CEO เป็นผู้บริหารฟินคาเฟ่นะคะ สาขา1สาขา2นะคะ บอสบิ๊กอ่ะ คนรอบข้างบอสบิ๊กอ่ะ ตอนเนี้ยทุกคนมีความมั่นคงกันหมดแล้วนะคะ ที่เหลือเนี่ยกำไรของความมั่นคงแล้วค่ะ ต่อยอดไปได้เรื่อยๆนะคะ แต่ละคนก็อายุน้อยๆนะคะ อย่างน้องลีโอเนี่ยอายุเท่าไหร่เองอะนะ ได้พวงมาลัยที ได้ทิปที ได้ ค่าจากการทำงานของบริษัทอีก เก็บหอมรอมริบไปสิ อายุ 15-16 กว่าจะถึง 30 โอ้ย เศรษฐีกันทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยค่ายอุบาทเหรอ น้องซีแกมอ่ะ อยู่ม.1 จะขึ้นม.2 อ่ะ ซื้อรถป้ายแดงคันหนึ่งอ่ะ อุบาทไหมล่ะคะเนี่ย บอสบิ๊กเลี้ยงคนในองค์กร ให้มีอยู่มีกิน มีงานมั่นคง ใช่ไหมคะทุกคน ทุกคนลองมองภาพกว้างๆนะคะ ใครอยู่ที่ทำงานอยู่กับบอสบิ๊กนะคะ มีแสงทุกคนเลยนะคะ เนาะ ไม่ว่าจะอยู่ใน ตำแหน่งหน้าที่อะไรนะคะ บอสส่งเสริมนะคะ บอสไม่ได้ส่งเสริมเฉพาะตัวเองนะคะ บอสส่งเสริมทั้งองค์กรเลยนะคะ ทุกคน เราเป็นฐานะคนนอก เป็นแค่มองเข้าไป FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะคะ เรายังโอ้ยชื่นชมยินดี นะคะ แต่บางครั้งยังอิจฉาน้องๆเลยนะคะ ได้อยู่ใกล้บอส ได้ทำงานกับบอสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ แต่เราไม่ได้สยานะคะ เราดีใจนะคะ เรายินดีที่น้องๆทุกคนนะคะ ประสบผลความสำเร็จ ที่เหลือก็เป็นอย่างที่บอกค่ะ เป็นกำไรของความสำเร็จแล้วค่ะ แล้วก็เอาไปต่อยอดนะคะ ทุกคนเนาะ ก็คลิปนี้นะคะก็จบเท่านี้ก่อนนะคะทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปนะคะขอบคุณค่ะ